เรดิโอไทยแลนด์สุไหงโกลก
One oh six point five F M.
ประชาชนที่มีสัญชาติไทยสิบแปด
แปดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ถึงเวลาสำคัญของคนไทยกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการออกเสียงประชามติพร้อมกันในวันเดียวเข้าคูหารับบัตรสามใบสีเขียวเลือกสสเขตสีชมพูเลือกพรรคการเมืองและบัตรสีเหลืองออกเสียงประชามติเพื่อรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ย้ำ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนให้พร้อมแล้วไปใช้สิทธิ์ณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่หนึ่งเสียงของคุณคือพลังกำหนดอนาคตของประเทศไทย
อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทสุไหงโกลกคลื่นความสุขครบครันทุกมิติด้านข้อมูลข่าวสารและความบันเทิงสามารถรับฟังทางหน้าปัดวิทยุวิทยุออนไลน์และรับชมทาง Facebook Fanpage สวทสุไหงโกลกและสวทสุไหงโกลกเรดิโอโกลกกดติดตามกดไลค์กดแชร์คุณจะไม่พลาดกับสิ่งดีๆที่เรามอบให้
สวท สวท สุไหงโกลก เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจด้วยข่าวสารสาระไร้พรมแดน
One love, one heart. Let's get together and feel alright.
ที่นี่สวทสุไหงโกลก เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการคุยกันหลังข่าวค่ะ
ตามดู ผู้แทนตามดูตามดูผู้แทน รักไม่อมกไม่อมกหวงแหนผู้แทนที่แสนดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการคุยกันหลังข่าวค่ะ เอ่อ เกาะติดเลือกตั้งสสและก็การออกเสียงประชามตินะคะ รายการที่จะพาทุกท่านนะคะ มองข่าวบ้านเมืองเรื่องบ้าน เรื่องเมืองด้วยภาษีที่ไม่ซับซ้อนอยู่กับพวกเราสองคนดิฉันสุติมาดาโอค่ะ
ค่ะ ค่ะดิฉันยาหารอเจแหวนนะคะเป็นข่าวที่เขาเรียกว่า จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารนะคะให้กับคุณผู้ฟังนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะแต่ก็เข้าใจได้นะคะสำหรับประชาชนทุกคนนะคะในช่วงเวลานี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าประเทศไทยนะคะของเราเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะเพราะไม่ใช่แค่การเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะหรือการเลือกตัวแทนนะคะเข้าไปทำหน้าที่ในสภาเท่านั้นนะคะ
ค่ะ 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 แต่เป็น แต่เป็นอีกหนึ่งเสียง เป็นอีกหนึ่งกระบวนการสำคัญค่ะ ที่เกิดขึ้นพร้อมกันค่ะ นั่นก็คือการออกเสียงประชามติค่ะพี่รัก
ค่ะ
หลายคนอาจมองว่านะคะ การเลือกตั้งก็เรื่องนึง การออกเสียงประชามติก็อีกเรื่องนึง แต่ในความเป็นจริงแล้ว สองเรื่องนี้เชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ เพราะการเลือกตั้งคือการเลือกคน ส่วนประชามติคือการตัดสินใจกติกาหรือโครงสร้างใหญ่ของประเทศนั่นเองค่ะ
ค่ะ
การค่ะ
ค่ะซึ่งการออกเสียงประชามติในครั้งนี้นะคะจึงไม่ใช่เพียงเรื่องการเมืองของนักการเมืองนะคะแต่เป็นเรื่องของประชาชนทุกคนนะคะเพราะผลของประชามตินะคะจะส่งผลต่อแนวทางการปกครองประเทศสิทธิเสรีภาพรวมถึงระบบการเมืองในระยะยาวค่ะ
อืม ค่ะ
และตรงนี้เองนะคะที่ทำให้หลายคนนะคะเริ่มตั้งคำถามในใจนะคะว่า
อืม
ประชามติคืออะไรทำไมต้องจัดให้มีประชามติ ทำไมต้องถามประชาชนก่อนและ ที่สำคัญที่สุดก็คือทำไมประชามติครั้งนี้นะคะถึงเกี่ยวข้องกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่บางคนนะคะอาจจะรู้สึกว่าเรื่องรัฐธรรมนูญนะคะเป็นเรื่องไกลตัวนะคะเป็นเรื่องของนักกฎหมาย
ค่ะ
หรือเป็นเรื่องในสภาแต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะรัฐธรรมนูญนะคะก็คือกฎหมายสูงสุดของประเทศค่ะ
ค่ะ
เป็นกติกาที่กำหนดนะคะว่าใครมีอำนาจอะไรประชาชนมีสิทธิ์อะไรและรัฐต้องปฏิบัติต่อประชาชนอย่างไรค่ะ
พูดง่ายๆเลยค่ะ รัฐธรรมนูญคือกติกาที่กำหนดชีวิตแล้วก็ทางการเมืองและส่งผลชีวิตต่อ เอ่อ ต่อชีวิตประจำวันของเราทุกคนค่ะ ตั้งแต่เรื่องสิทธิขั้นพื้นฐานค่ะ ไปจนถึงการตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐค่ะ ดังนั้นคุณฟังคะการที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จึงไม่ใช่เรื่องเล็กและไม่สามารถตัดสินใจกันเองได้ในสภาค่ะ ต้องอาศัยเสียงของประชาชนเป็นผู้ให้คำตอบตั้งแต่เริ่มค่ะ
ค่ะซึ่งวันนี้นะคะรายการคุยกันหลังข่าวนะคะเกาะติดการเลือกตั้งและออกเสียงประชามติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะจึงอยากเชิญชวนนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะมาค่อยๆทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะคะตั้งแต่ที่มาของการทำประชามติเหตุผลและก็ ความจำเป็นนะคะ กระบวนการตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญรวมไปถึงผลดีและก็ผลเสียนะคะที่อาจเกิดขึ้นจากการตัดสินใจของเรานะคะซึ่งเป้าหมายของรายการเราวันนี้นะคะไม่ใช่การขึ้นนำการชี้นำนะคะว่าควรเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะคะแต่เป็นการให้ข้อมูลที่ครบถ้วนเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนะคะได้ตัดสินใจด้วยตนเองบนพื้นฐานของเหตุผลและความเข้าใจเพราะการตัดสินใจในครั้งนี้นะคะไม่ควรเกิดจากความกลัวไม่ควรเกิดจากความความสับสนและก็ไม่ควรเกิดจากข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะคะแต่ควรเกิดจากความรู้ความเข้าใจและก็ความตั้งใจของประชาชนอย่างแท้จริงค่ะเดี๋ยวในช่วงต่อไปค่ะคุณฟังคุณผู้ชมคะเราจะเริ่มนะคะไล่เรียงกันนะคะตั้งแต่คำถามพื้นฐานที่สุดเลยนะคะว่าประชามติคืออะไรและก็เหตุใดรัฐจึงต้องถามประชาชนก่อนนะคะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความเข้าใจกับคำที่พี่รักบอกว่าประชามติค่ะ วันก่อนนะคะ ประชามติ เอ่อ วันก่อนนะคะ ประชามติคือการที่รัฐเปิดโอกาสให้ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยออกเสียงแสดงความคิดเห็นในเรื่องสำคัญของประเทศค่ะ ไม่ใช่แค่เลือกคนแต่เป็นการเลือกทิศทางว่าประเทศควรไปในทางไหนและการประชามติในครั้งนี้นะคะ มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าการออกเสียงประชามติเพื่อให้ความเห็นชอบการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ค่ะ โดยมีคำถามนะคะ เพียงข้อเดียวคือท่านเห็นสมควรหรือไม่ ขออภัยค่ะ ท่านเห็นชอบว่าควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ เป็นคำถามตรงไปตรงมาไม่ถามรายละเอียดตามมาตรานะคะ ไม่ถามเนื้อหาเชิงเทคนิคแต่ถามว่าควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ค่ะ พี่รัก
ค่ะเหตุผลสำคัญนะคะที่ต้องมีการทำประชามตินะคะไม่ได้เกิดจากความเห็นของใครคนใดคนหนึ่งนะคะแต่เกิดจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนะคะที่ สิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะลงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะศาลรัฐธรรมนูญนะคะวินิจฉัยไว้ชัดเจนนะคะว่าภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะรัฐสภานะคะมีอำนาจที่จะเริ่มหรือแสดงความต้องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้แต่ก่อนจะเริ่มนะคะต้องถามประชาชนก่อนเพราะรัฐธรรมนูญคือกติกาสูงสุดของประเทศค่ะและเจ้าของกติกานี้ไม่ใช่รัฐสภาไม่ใช่รัฐบาลแต่คือประชาชนทุกคนค่ะดังนั้นนะคะหากยังไม่ถามประชาชนแล้วเดินหน้าเขียนรัฐธรรมนูญใหม่นะคะถือว่าไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเดิมค่ะ
ค่ะ เหตุผลสำคัญที่ต้องมีการทำประชามติไม่ใช่เกิดความเห็น เอ่อของใครคนใดคนหนึ่งค่ะ แต่เกิดจากคำวินิจฉัยนะคะศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบแปด นะคะทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะศาลรัฐธรรมนูญนะคะมีวินิจฉัยไว้ชัดเจนว่าภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พศสองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐสภามีอำนาจริเริ่มหรือแสดงความต้องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ แต่ก่อนจะเริ่มนะคะต้องถามประชาชนก่อนเพราะรัฐธรรมนูญคือกติกาสูงสุดของประเทศเจ้าของกติกานี้ไม่ใช่รัฐสภาไม่ใช่รัฐบาลแต่คือประชาชนทุกคนดังนั้นหากไม่ถามประชาชนแล้วเดินหน้าเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ถือว่าไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเดิมนั่นเองค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักกันสักครู่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามในส่วนของอ่าการออกเสียงประชามติกันต่อนะคะ
ค่ะ
ใครสักคน ใครคือคนคนนั้น ใครที่รู้จริงและรู้ใจ รู้จักประเทศไทยได้ดีกว่าใคร เสียงของเรานั้นสำคัญ เสียงที่คอยชี้ทาง อย่าให้ใครมาชี้นำ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงเรานำทาง มาเถิดนะเรามาเถิดมาออกมาใช้สิทธิ์ไปด้วยกันเลือกคนนั้นทำงานเพื่อพวกเรา คนที่รักที่หวังพึ่งพิงให้ตัวเขา รักเมืองไทยเหมือนกัน มาเถิดนะเรามาเถิดมาเรามามาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกอนาคตให้มันงดงาม อย่าให้เสียงพวกเราดังแต่ในฝันร่วมมือกัน เลือกสสนั้น ให้บ้านเรา
น้องโหวตเตอร์มาแล้ว มานะมาเถอะมันเป็นเรื่องสำคัญวันที่ แปด กุมภาพวกเรามีนัดกัน ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นวันนี้ต้องเน้นอย่าเล่นและต้องเลือกตั้งหนึ่งเสียงของท่านไม่ใช่แค่กระดาษ ต้องเลือกคนฉลาดไปทำงานเพื่อเรารักใครชอบใครก็ไม่มีขัดกากบาทให้ชัดวัดกันที่นโยบาย
เลือกคนที่รักและก็พรรคที่ใส่ใจ อย่าลืมเอาไปนะบัตรประชาชน โหลดแอป Smart Vote ดูได้ทุกเรื่อง แปดกุมภาเจอกันนะทุกคน มาเถิดนะเรามาเถิดมาออกมาใช้สิทธิ์ไปด้วยกัน เลือกคนนั้นทำงานเพื่อพวกเรา คนที่รักที่หวังพึ่งพิงให้ตัวเขา รักเมืองไทยเหมือนกัน มาเถิดนะเรามาเถิดมาเรา มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกอนาคตให้มันงดงาม อย่าให้เสียงพวกเราดังแต่ในฝันร่วมมือกัน เลือกสสนั้น ให้บ้านเรา ปาปาปาดีดาปาปาปาดีดาดีดา
แปด กุมภาพันธ์นี้ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น เตรียมบัตรประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและออกเสียงประชามติกันค่ะ จำขั้นตอนง่ายๆ แค่รับกาพับหย่อน สองรอบในที่เดียว
รอบแรกเลือกสสยื่นบัตรประชาชนตรวจลำดับที่ลงลายมือชื่อรับบัตรสองใบบัตรสีเขียวกาคนที่รักบัตรสีชมพูกาพรรคที่ชอบกาได้ใบละหนึ่งกากบาทเท่านั้นนะครับเสร็จแล้วพับบัตรหย่อนลงหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเอง
รอบสองออกเสียงประชามติ อย่าเพิ่งกลับนะคะ เดินไปจุดถัดไป ยื่นบัตรประชาชน ตรวจลำดับที่ ลงลายมือชื่อ รับบัตรใบที่สาม เพื่อออกเสียงประชามติการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ในประเด็นคำถามว่าท่านเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ให้ทำเครื่องหมายกากบาทเพียงช่องเดียว ในช่องเห็นชอบ หรือไม่เห็นชอบ หรือไม่แสดงความคิดเห็น เสร็จแล้วพับแล้วหย่อนลงหีบบัตรประชามติ เป็นอันจบหน้าที่ที่พวกเราคนไทยต้องทำเพื่อประเทศของเรา
หนึ่งเสียงของท่านมีความหมายและมีพลังในการกำหนดอนาคตของประเทศออกไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ
คุณฟังคุณผู้ชมคะเมื่อช่วงแรกนะคะเราก็ได้มีการพูดคุยนะคะถึง
ค่ะ
ประชามติคำว่าประชามติคืออะไรนะคะแล้วก็ทำไมต้องถามประชาชนนะคะช่วงนี้นะคะเราจะมาทำความเข้าใจอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากนั่นก็คือขั้นตอนการออกเสียงประชามตินะคะซึ่งหลายคนนะคะอาจจะคิดนะคะว่าประชามติคือการถามครั้งเดียวแล้วก็จบนะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะกระบวนการเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญนะคะฉบับใหม่เนี่ยต้องผ่านการถามประชาชนถึงสามครั้งนะคะเพื่อให้ทุกขั้นตอนนะคะเป็นไปตามหลักประชาธิปไตยแล้วก็เป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะขั้นตอนแรกนะคะก็คือขั้นตอนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะคะคือการถามประชาชนนะคะว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่นะคะเป็นคำถามที่ตรงไปตรงมาไม่ซับซ้อนนะคะไม่ได้ถามรายละเอียดอย่างที่น้องมัดบอกนะคะไม่ได้ถามเนื้อหาถามเพียงว่าควรเริ่มต้นกระบวนการหรือไม่นะคะถ้าประชาชนส่วนใหญ่นะคะไม่เห็นชอบนะคะกระบวนการทั้งหมดนะคะก็จะหยุดทันทีค่ะแต่ถ้าประชาชนส่วนใหญ่นะคะเห็นชอบจึงจะเดินหน้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะคะพูดง่ายๆก็คือขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเปรียบเสมือนการถามเจ้าเจ้าบ้านนะคะเจ้าของบ้านนะคะว่าจะสร้างบ้านใหม่ไหมอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเจ้าของบ้านไม่อนุญาตก็ไม่สามารถสร้างได้นะคะแต่ถ้าเจ้าของบ้านอนุญาตก็สามารถไปต่อได้นะคะในส่วนของขั้นตอนที่สองนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ
อืม อืม อืม
เมื่อประชาชนนะคะเปิดทางแล้วนะคะรัฐสภาก็จะเริ่มดำเนินการนะคะกำหนดวิธีการและกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ค่ะแล้วต้องนำกลับมาถามประชาชนอีกครั้งนะคะว่าเห็นชอบกับแนวทางและก็วิธีการหรือไม่ขั้นตอนนี้นะคะสำคัญมากๆเพราะเป็นการตรวจสอบว่าวิธีการที่เสนอเป็นธรรมโปร่งใสและเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมจริงหรือไม่ค่ะเปรียบเสมือนกับหลังจากเจ้าของบ้านนะคะบอกว่าสร้างบ้านได้นะคะผู้รับเหมานะคะก็จะต้องนำแบบบ้านมาให้ดูอีกครั้งนะคะว่าจะสร้างบ้านแบบไหนใช้วัสดุอะไรถ้าเจ้าของบ้านไม่พอใจ
อืม
ไม่พอใจแบบก็ยังไม่สามารถที่จะสร้างได้หรือว่าอนุญาตได้นะคะ
อา ค่ะ
ในส่วนขั้นตอนที่สามค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะเมื่อมีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้วนะคะจะต้องถามประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะเห็นชอบให้ใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือไม่นี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะคะและเป็นขั้นตอนที่ขั้นตอนนะคะที่ประชาชนได้ตัดสินใจต่อผลงานจริงทั้งฉบับเลยนะคะ
อืม
ถ้าประชาชนไม่เห็นชอบรัฐธรรมนูญฉบับนั้นนะคะก็จะไม่สามารถประกาศใช้ได้แต่ถ้าประชาชนเห็นชอบนะคะจึงจะสามารถนำนำไปใช้เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศได้นะคะ
อืม ค่ะ
พูดง่ายๆนะคะขั้นตอนนี้นะคะเหมือนกับบ้านที่สร้างเสร็จแล้วเจ้าของบ้านต้องเป็นคนตรวจรับก่อนที่จะเข้าอยู่จริงนะคะเป็นเรื่องธรรมดานะว่าบ้านเรามีร้าวบ้างไหม
<chuckles>
มีตรงไหนแตกมีตรงไหนปูนไม่อะไรปูกระเบื้องไม่อะไรนะไม่แน่นไม่อะไรเราก็ต้องมีการตรวจสอบอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนที่สามสรุปง่ายๆเลยนะคะคุณฟังผู้ชมคะก็คือ
ค่ะอืม
ประชามตินะคะเรื่องรัฐธรรมนูญจึงไม่ใช่แค่ถามครั้งเดียวนะคะแต่เป็นการถามประชาชนถึงสามครั้งก็คือครั้งแรกจะเริ่มทำหรือไม่คำถามที่สองก็คือจะทำแบบไหนคำถามที่สามก็คือจะใช้หรือไม่ใช้แค่นั้นเองนะคะทุกขั้นตอนนะคะประชาชนเนี่ยเป็นผู้ตัดสินใจนะคะและสิ่งสำคัญที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นเ,
ค่ะ ค่ะ
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือการออกเสียงอ่าก็เรียกว่าการออกไปใช้สิทธิ์นะคะเพราะทุกเสียงนะคะมีความหมายต่อประเทศชาตินะคะ
ค่ะ ค่ะ เรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียบ้างค่ะพี่รัก
ค่ะ ค่ะ
ข้อดีนะคะ ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงค่ะ ก็ได้รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น แก้ปัญหาบทบัญญัติที่ขัดแย้งในคราวเดียว ลดข้อถกเถียงเรื่องที่มาของรัฐธรรมนูญในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบ อีกด้วยค่ะ ในส่วนของข้อเสียและข้อข้อกังวลนะคะ ก็อาจเกิดความขัดแย้งทางการเมือง
ค่ะ
ใช้งบประมาณในการจัดทำนะคะ ประชามติหลายครั้งกระบวนการใช้เวลานาน ดังนั้นคำถามไม่ได้มีคำตอบตายตัว แต่ขึ้นอยู่กับการชั่งน้ำหนักของประชาชนแต่ละคนอีกด้วยค่ะ
อืม
ไม่ว่านะคะท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยการออกเสียงประชามติคือสิทธิของท่านโดยตรงค่ะ ไม่ใช่สิทธิเท่ากับการปล่อยให้คนอื่นตัดสินใจแทน รัฐธรรมนูญไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่มันกำหนดสิทธิเสรีภาพ หน้าที่ แล้วก็อนาคตของลูกหลานของเราด้วยค่ะพี่รักอืม
ค่ะ เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าทุกอย่างนะคะจะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ
ข้อดี ค่ะ
มาอีกหนึ่งเรื่องนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะในเรื่องค่ะของการออกเสียงประชามตินะคะเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากรู้นะคะนั่นก็คือเรื่องของถ้าผลประชามติออกมาแล้วนะคะจะส่งผลอย่างไรต่อประเทศนะคะ
อืม ค่ะ
กรณีที่หนึ่งนะคะถ้าผลออกมาไม่เห็นชอบนะคะถ้าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยลงคะแนนว่าไม่เห็นชอบนะคะผลกะผลที่เกิดขึ้นก็คือกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะก็จะหยุดลงทันทีนะคะ
ค่ะ
ประเทศไทยก็จะยังคงใช้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันต่อไปนะคะ
อืม
ไม่มีการตั้งคณะยกร่างไม่มีขั้นตอนต่อเนื่องนะคะพูดง่ายๆก็คือประเทศไทยยังเดินต่อไปภายใต้กติกาเดิมนะคะสำหรับบางคนนะคะอาจจะมองว่าเป็นเรื่องดีนะคะเพราะไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องใช้งบประมาณจำนวนมากและไม่เกิดความขัดแย้งใหม่อย่างที่น้องมัดพูดไปข้อเสียเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่ในอีกมุมหนึ่งนะคะบางคนก็อาจจะมองว่าปัญหาบางเรื่องที่อยากจะแก้ไขอาจจะยังอยู่ต่อไป
ใช
นะคะ
่
ส่วนกรณีที่สองนะคะถ้าหากว่าผลออกมาเห็นชอบถ้าประชาชนส่วนใหญ่นะคะลงคะแนนว่าเห็นชอบนะคะนั่นหมายความว่าประชาชนนะคะอนุญาตให้เริ่มต้นกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้นะคะหลังจากนั้นนะคะรัฐสภาก็จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายตั้งกระบวนการยกร่างและต้องกลับกลับมาถามประชาชนอีกครั้งอย่างที่พี่รักบอกนะคะว่าทำตามขั้นตอนที่กำหนดไว้นะคะหนึ่ง สอง สามนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือแม้จะเห็นชอบนะคะก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทันทีนะคะเป็นก็เรียกว่าแต่เป็นเพียงการเปิดทางนะคะให้กระบวนการนี้เริ่มเท่านั้นเองนะคะ ส่วนผลกระทบนะคะในภาพรวมไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรนะคะสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือประเทศนะคะจะได้คำตอบจากเสียงประชาชนจริงๆนะคะซึ่งเป็นหัวใจของประชาธิปไตยเพราะเรื่องรัฐธรรมนูญนะคะไม่ใช่เรื่องของนักการเมืองเท่านั้นนะคะแต่เป็นกติกาที่เกี่ยวข้องกับประชาชนทุกคนนะคะ
อืม
ทำไมเสียงของเราจึงสำคัญอันนี้น้องมัดพูดบ่อยมากเลยนะคะทุกคน
ค่ะ <chuckles>
บางคนนะคะอาจจะคิดว่าเสียงของเราเพียงคนเดียวนะคะคงไม่เปลี่ยนอะไรได้มากนะคะแต่ความเป็นจริงก็คือผลประชามตินะคะเกิดจากเสียงเล็กๆของพวกเรานี่แหละ
อืม ค่ะ
ของประชาชนจำนวนมากแล้วก็มารวมกันนะคะหนึ่งเสียงอาจจะดูเล็กนะคะแต่เมื่อรวมกันแล้วนะคะก็คือเสียงของประเทศนะคะยังไงก็ฝากนะคะคือเรียกคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไม่ใช่การเลือกคำตอบไหนนะคะแต่คือการออกไปใช้สิทธิ์ด้วยความเข้าใจ
อืม อืม ค่ะ
ศึกษาข้อมูลให้ครบนะคะคิดให้รอบด้านแล้วตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะอันนี้สำคัญที่สุดใช่ไหมคะอ่ะยังไงก็เชิญชวนนะคะในส่วนของการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งหรือว่าการออกเสียงประชามตินะคะซึ่งสำคัญมากๆเลยนะคะย้ำเลยในเรื่องของคุณสมบัตินะคะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับคุณสมบัตินะคะ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ก็มีสัญชาติไทยนะคะ ถ้าไม่แปลงสัญชาติไทยก็ไม่น้อยกว่า ห้า ปีนะคะ มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีก็คือ
ค่ะ
สิบแปด ปีก็คือไปเลือกตั้งได้แล้วจากเริ่มจากวันที่ประกาศเลือกตั้งนะคะ
อืม
เป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านอย่างน้อยไม่เกิน เก้าสิบ วันค่ะ
ค่ะ
หลักฐานที่แสดงในการใช้ในการลงคะแนนอย่างที่เราย้ำกันในทุกราย่การในทุกค่ำคืนของเรานะคะ
ใช
ก็
ค่ะ
บัตรประจำตัวประชาชน บัตรที่หมดอายุก็ใช้ได้นะคะ เน้นย้ำนะคะ แล้วก็หรือหลักฐานอื่นใดของทางราชการหรือหน่วยงานรัฐออกให้ที่มีรูปถ่ายแล้วก็มีเลขบัตรประจำตัว มีเลขประจำตัวของเรานะคะ สิบสาม หลักที่ย้ำอันนี้ไม่หมดอายุนะคะ สำหรับประชาชนอย่างเดียวที่ใช้ในเรื่องของการหมดอายุได้ค่ะพี่รัก
ค่ะ
แล้วก็มีในส่วนของใบขับขี่บ้าง แล้วก็หนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญตอนนี้ก็คือแอปพลิเคชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปไทยดีหรือว่า Smart Vote แล้วก็แอปของ ดี แอล ที
คิว อาร์ License
คิว อาร์ License ก็ใช้ได้
ใบขับขี่ออนไลน์นะคะ
ใบขับขี่ออนไลน์ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ และในเรื่องของการแจ้งเหตุนะคะ ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นี่ก็สำคัญนะคะก่อนเจ็ดหลังเจ็ด
ค่ะ
ก็ตั้งแต่วันที่หนึ่ง
ค่ะ หนึ่งถึงเจ็ดเก้าถึงสิบห้า
ถึงเจ็ด แล้วก็เก้าถึงสิบห้า ค่ะ ผู้ที่ มีสิทธิ์เลือกตั้งคนใดนะคะ ที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์ได้นะคะ ก็เนื่องจากมีเหตุผลอันสมควรก็ให้ไปแจ้งเหตุนะคะ ก็อย่างที่บอกภายใน เจ็ด วันเลือกตั้ง ก็ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็วันที่ เก้า ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
ค่ะ
ก็แจ้งได้ด้วยตนเองนะคะ มอบหมายให้ผู้อื่นไปแจ้งแทนก็ได้ หรือว่าจะจัดส่งนะคะ เป็นหนังสือทางไปรษณีย์ในการลงทะเบียน และที่สำคัญการแจ้งเตือนผ่านเว็บไซต์นะคะ ของ เอ่อ แอปพลิเคชัน Smart Vote แล้วก็ตามเว็บไซต์ เว็บไซต์ของสำนักงานการ เอ่อ การทะเบียน แล้วก็กระทรวงมหาดไทยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โดราโดปา
โบราโดปา
โบราขออภัยค่ะ โบราโดปานะคะ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะในเรื่องของการอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะตรวจสอบนะคะตรวจสอบรายชื่อนะคะว่าเราเนี่ยมีรายชื่อในหน่วยเลือกตั้งหรือไม่นะคะก็
อืม ค่ะ
หน่วยเลือกตั้งตรงไหนนะคะก็สามารถที่จะตรวจสอบที่เว็บไซต์ที่น้องมัดพูดเมื่อสักครู่ได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม ค่ะ
สมาร์ทโหวตนะคะแล้วก็โบราโดป้าได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ฝากด้วยกันละกันนะคะสิ่งที่จำง่ายๆค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมก็คือหน่วยเลือกตั้งของเราอยู่ในเขตไหนพื้นที่ไหนหน่วยไหนเขตไหน
อืม
ลำดับเลขที่ของเราง่ายๆแล้วก็ยื่นบัตรประชาชนเข้าคูหากา
ค่ะ กา
เบอร์เขาเรียกว่าอะไรนะกาเสร็จก็หย่อนกาก็ต้องมี
หย่อน จุดตัด
จุดตัดนะคะ
<chuckles> ฝากกันอีกเรื่องนี้ค่ะ
ฝากกันอ่า
ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ รายการคุยกันหลังข่าวขอบคุณสำนักงานกรมประชาสัมขออภัยค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กรมประชาสัมพันธ์และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย อำเภอสุไหงโกลกค่ะ ที่ร่วมกันเผยแพร่ข้อมูลสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับพี่น้องประชาชน ทั้งนี้สุดท้ายแล้วค่ะพี่รักของรายการของเรานะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ที่ติดตามข่าวสารอย่างมีสติ อ่า แล้วก็ไปใช้สิทธิ์อย่างมีข้อมูล เพราะเสียงของท่านคือพลังของประชาธิปไตยไทยพวกเราสองคนนะคะ ในวันนี้
ค่ะ
ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังกันไปแล้วนะคะ กับรายการคุยกันหลังข่าวเกาะติดการเลือกตั้งสสปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และการออกเสียงประชามติค่ะ
วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีไผสักคนก่อ และไผคือคนคนนั้น ไผที่หูจริงและก็หูใจ หูจักประเทศไทยได้ดีกว่าไผ เสียงของเขานั้นสำคัญ เสียงที่ก้อยจี้ตา บอดีให้ไผมาจี้นำใจ สิทธิ์ใจเสียงเขานำตา มาเตอะมาเฮามาเฮามาออกมาใจสิทธิ์ไปด้วยกันเลือกไปคนนั้นมาเนี่ยการนื้อหมู่เฮา คนที่เฮาฮักที่หวังพึ่งพิงใครให้เขา นั้นฮักเมืองไทยเหมือนกัน มาเตอะมาเฮามาเฮามาออกไปใจสิทธิ์ไปใจเสียงนึกอนาคตคือมันงดงามบ่ดีให้เสียงหมู่เฮาดังอยู่กันในฝันร่วมมือกัน เลือกสอสอนั้นคือบ้านเฮา มาเตอะมาเตอะมันเป็นเรื่องสำคัญวันที่แปดกุมภาหมู่เฮามีนัดกันตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงแลงวันนี้ต้องแน่นบ่ใจและต้องเลือกตั้งหนึ่งเสียงของท่านบ่ใช่แค่กระดาษต้องเลือกคนฉลาดไปทำงานฮือเฮาไผชอบไผก็บ่มีไข่คัดกากบาทฮือชัดวัดกันที่นโยบายเลือกคนที่ฮักและก็พรรคที่ใส่ใจบ่ได้ลืมเอาไปเนอบัตรประชาชนน่ะโหลดแอปสมาร์ทโหวตพอได้กูเลือกแปดกุมภาพันธ์ปะกันเนอทุกคน
มาเตอะมาเฮามาเฮามาออกมาใช้สิทธิ์ไปด้วยกันเลือกไปคนนั้นมาญะการฮือหมู่เฮา คนที่เฮาฮักที่หวังพึ่งพิงใครให้เขา นั้นฮักเมืองไทยเหมือนกัน มาเตอะมาเฮามาเฮามาออกไปใช้สิทธิ์ไปใช้เสียงเลือกอนาคตคือมันงดงามบ่ดีให้เสียงหมู่เฮาดังอยู่กันในฝันร่วมมือกัน เลือกสสนั้น ฮือบ้านเฮา
ตามดู ผู้แทนตามดูตามดูผู้แทน รักไม่มกไม่มกหวงแหน ผู้แทน